มันเรื่องอะไรที่แองจี้ต้องปลุกแก้วมาใส่บาตรตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้ด้วยอ่ะ
แก้ วก็มาแทนหมอดีไง เสียดายเนาะที่หมอดีไม่ยอมมาด้วยอ่ะ แต่การที่เรามาทำแทนแบบนี้คนไข้ที่เขาเสียไปแล้วเขาจะได้รับบุญใช่ไหมแก้ว
แก้วว่าน่าจะได้นะ ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานแบบดีๆอ่ะ
แต่การที่หมอดีไม่ได้มาด้วยตัวเองแบบนี้ แล้วหมอดีเขาจะสบายใจได้ยังไงอ่ะ
เราเอาตัวเราสองคนไปถึงนี่แล้วว่า เอางี้ เราตักบาตรเสร็จใช่ไหมแล้วเอาบุญครั้งนี้ไปบอกหมอดีแล้วให้หมอดีเปล่งวาจามาว่าสาธุ แก้วเคยได้ยินนะว่าวิธีนี้ทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยได้รับอานิสงส์เหมือนกับว่ามาทำบุญด้วยตัวเองเลยล่ะโอเคไหม
แต่แองจี้ก็ไม่เคยเห็นหมอดีเป็นแบบนี้เลยนะแก้ว แองจี้อยากรู้แล้วก็อยากเข้าใจมากเลยอะว่าหมอดีเขารู้สึกยังไงอะแองจี้จะได้ช่วยหมอดีเขาอะ
ก็อ่านใจหมอดีเส
นี่แก้วลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าหมอดีเป็นคนเดียวเลยที่แองจี้ไม่สามารถที่จะอ่านใจได้อะ
โอ้ยเราทำยังไงอ่ะ อุ้ยจี้พระมาแล้ว นิมนต์ค่ะหลวงพี่
นิมนต์ค่ะ
แก้วถือให้
อาตมาปักกลดอยู่ในสวนท้ายซอยข้างหน้านี้เอง ถ้าโยมทั้งสองสะดวก อาตมาอยากจะขอสนทนาธรรมด้วย
แก้วหลวงพี่บอกให้เราไปที่ท้ายสวนด้วยอะ
แค่ไม่ได้ยินหลวงพี่พูดเลย
ชวนเพื่อนหมอของโยมมาด้วยก็ดี อาตมามีเรื่องจะปรึกษา